พี่ต้องขอโทษด้วยไม่ได้ไปงานร่วมงานพี่โรเบิร์ตไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณมากพี่ชายไม่เป็นไรครับ มอสบอลพูดจาไม่น่ารักพรุ่งนี้หักสามร้อย <laughs> คือ คือนี่ไง คือถ้าตอนเนี้ย คือพอเห็นแบบ พี่ไม่รักน้องแล้ว นะ แล้วก็หนึ่งพฤษภาหนึ่งพฤษภาปีหน้านะครับ ก็อีกหนึ่งงานนะครับก็เดี๋ยวพี่ๆน้องๆก็มาช่วยกันกับงาน อุปสมบทนะครับนะฮะก็จะมี มัดหมี่หวัดดีสวัสดีค่ะที่รักหวัดดีค่ะ ก็เป็นงานอุปสมบทนะครับเป็นลูกของนครนะฮะแล้วก็ลูกชายผมด้วยนะครับนะครับ ก็จะบวชตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่บวชตั้งแต่ปีนี้ละนะฮะแล้วก็พบกับขบวนสิงโตสิบสิบกว่าคณะนะครับสิบกว่าคณะนะครับงานงานแห่บวชนาคนะครับลูกนครลูกพ่อค่อมแล้วก็ลูกผมนะครับเราจะบวชกันทีเดียวเลยนะครับ นะครับ
เก็บยาว
ก็ที่วัดวัดที่เราได้ทำการเอ่อจัดงานให้พี่โรเบิร์ตเราจะจัดที่วัดนั้นเลยนะครับนะฮะ
สอนตอนเรียน
นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ถ้าใครอยากมาร่วมบุญเนาะ
ตอนแรก
พี่ๆต้องเดินทางตลกให้หนูดูอีกเมื่อไม่แน่นอนครับ ในเมื่อวันนี้เราไม่มีพี่โรเบิร์ตแล้ว พวกเราเดินต่อครับ นะครับเรายังมีอีก เราตอนนี้คือเราต้องให้กำลังใจกับคนที่อยู่
แน่ผมไปเด็ดมาก่อนไง
เดี๋ยวนี้ขายแต่นุกปายผมนี่ขายบริษัทหาทุกที่นี่ไงมอสนี่ไงมอสใช่ไงคือพี่แขกไม่ใช่ นะฮะคือไม่พี่แขกเมื่อก่อนก็บริษัทฮา คือพอเป็นเดี๋ยวนี้พอนุกปายคือพี่ก็ไปขายนุกปาย นะฮะ แต่พี่ไปงานโรเบิร์ตเจ็ดวันเน่งเน่งไม่พาพี่ไปดูตึกสีส้มเลยไอ้เน่งพี่แขก
บ้านสีส้มตึกสีส้มมันมีเยอะไป
ป้ายสีส้มพูดผิดบอกบอกพี่แขกพูดผิด
พี่แขกรู้แต่แกไม่พิมพ์ผิดโอ้โธ่กูกลัวเมียเข้ามาดูดิ จริงๆพี่แขกก็ไป นะฮะ
เออได้ เหมือนไปเนี่ยวังค้างคาวอ่ะมี
เหมาส้มตำผมไปไหมครับ
มีแต่ปีศาจ
ถ้าส้มตำเต๋อไม่แพงพี่ก็จะเหมานะฮะ นะฮะ วันที่เอ่อถ้าไม่มีผิดพลาดก็เป็นหนึ่งพฤษภานะครับหนึ่งพฤษภานะฮะ นะฮะ ก็ถ้าใครติดต่องานนะเวทีนะมอสมนทน มอสมนทนเนี่ยโอ้โหเครื่องเสียง ไฟอลังการ นะฮะ ของเออกล้วยแขกเหรอฮะผมก็ไม่รู้นะว่าเขาดีหรือเปล่านะ แต่ก็ดีแหละ
อ่ะ เออทุกรอบ
เฮียโต้บัดดี
แต่ว่าเขาก็คืนให้พวกเราไงเดี๋ยวตู้เค็มมั่งอะไรมั่ง
นะฮะ ก็หนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งพฤษภานะครับงานบวชนะฮะ หนึ่งพฤษภานะครับ นะครับ เป็นอ่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับ นะฮะ ก็เหงาเหรอไม่ได้เหงาเฮียคือก็มานั่งคุยนั่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับนะฮะถามว่าบริษัทฮาคอนเสิร์ตฮาของเราเดินเหมือนเดิมครับนะครับ เดินเหมือนเดิมฮะนะครับก็จะเป็นพ่อค่อมผมคุณตั๊กบริบูรณ์นี่ยิ่งคุณตั๊กนี่โอ้โหเตรียมมุกแบบคือคุณดูแล้วคุณจะต้องหัวเราะงอหาย คือแบบมุกของเขาแต่ละมุกนี่ไม่รู้ไปสรรหาอะไรมาเล่นผมนี่แบบโอ้โห โอ้ย ไปงานพี่โรเบิร์ตออกจากงานตีหนึ่งทุกวันเลย ออกจากงานตีหนึ่งเหรอฮะ ใช่เหรอฮะคุณกล้วยแขก
อยู่เวทีอะ
จริงเหรอฮะ จริงเหรอฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า พี่แขกน่ารักพี่แขกเป็นพี่ชายอีกหนึ่งคนนะครับ เวทีมอสสุดยอดแล้วนี่ นะฮะคุณแต่ยืนยันเลยนะฮะ ก็ขอบคุณด้วยนะครับนะครับก็ขอบคุณพี่แขกด้วยนะฮะก็เดี๋ยววันงานงานบวชผมนี่พี่แขกก็จะเอาเวทีมามาช่วยอีกพ่อพี่แขกเดี๋ยวเอาเวทีแบบยิ่งใหญ่อลังการมาเลยพ่อ
ที่ไม่เล่นนะ
ที่ไม่ได้เล่นเหรอ <laughs> พี่แขกพ่อบอกเวทีที่ไม่ได้เล่นเหรอ
คนก็ไม่หนีด้วยนะ ต้องประกาศอะถึงจะหนี
พี่แขกพิมพ์มาเลยพิมพ์มาพี่แขกพิมพ์เบอร์มา พี่แขกพิมพ์เบอร์มามอสพิมพ์เบอร์มา พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มานะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็ เรายังเดินเหมือนเดิมนะครับก็อยากให้พี่น้องให้กำลังใจกับคนที่ทำงานอยู่นะคนที่อยู่ต่อ
ปลาปลาปลาว่าง
นะฮะ นะครับผม
ให้แม่ไง
ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ นะฮะ
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
ขอบคุณ
ตอนแรกลองแยกหัวใจ
นะครับ ก็พรุ่งนี้เจอกันที่ตลาดรวยให้เพลินนะครับอยุธยานะครับ อาทิตย์นี้แขกรับเชิญใคร อาทิตย์นี้แขกรับเชิญคือคุณแจ็คแฟนฉัน แจ็คแฟนฉันขบวนการโจ๊กเกอร์สองทุ่มสิบห้า หนึ่งพฤษภาปีหน้าทีมงานผมพร้อมช่วยยี่สิบสี่คนอุ้ยพี่ดาวน้อยหวัดดี น่ารักมากเลยอะ ใครอยากติดต่อแดนเซอร์ไปเลยลูกทุ่งเต็มร้อยช้างน้อยเพชรบุปผาลูกลูกทุ่งเต็มร้อยช้างน้อยเพชรเพชรบุปผา ขอบคุณมากนะพี่ที่เอาแดนเซอร์มาช่วยงานบวชลูกผมปีหน้าขอบคุณมากครับ
ดีไม่โดนเสร็จมานะ
พี่พระพลสวัสดีคุณเอ็มตัวลายสวัสดีนะฮะ ก็
ตาย